สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางเมวดีนวพันธ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนางเมวดีนวพันธ์ นางเมวดีนวพันธ์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นบุตรีของนายซิลกับนางเสงี่ยมกาญจนจารีสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีจากนั้นไปศึกษาต่อยังต่างประเทศเป็นเนติบัณฑิตสตรีไทยคนแรกที่สำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ยังสำเร็จหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรปรอหนึ่งด้านครอบครัวสมรสกับนายสุขุมนวพันธ์ นางเมวดีนวพันธ์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตเมตตาสานต่อการดำเนินงานของมูลนิธิสาวิตาช่วยเหลือด้านการศึกษาและพัฒนาชุมชนในชนบทและมูลนิธิสุขุโมสนับสนุนการศึกษาการกีฬาและศิลปะทุกแขนง นอกจากนี้ยังร่วมบริจาคเงินเพื่อพัฒนาการแพทย์ของไทยให้ก้าวหน้า จากคุณงามความดีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อสังคมและประเทศชาติมาโดยตลอดทำให้ได้รับรางวัลเกียรติยศที่สำคัญอาทินักธุรกิจสตรีดีเด่นจากสำนักนายกรัฐมนตรีและนักธุรกิจสตรีตัวอย่างส่วนกลางจากสหพันธ์สตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ นางเมวดีนวพันธ์ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี คุณผู้ชมที่ต้องการชมข่าวในพระราชสำนักย้อนหลังนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชมข่าวในพระราชสำนักของโทรทัศน์ทุกช่องนะครับที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ